เอา Camry มาจัดโปรให้อีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้มีอีกหนึ่งคันเท่านั้นนะคะเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะคันนี้สวยมากๆเลยเดิมแท้จากศูนย์เลยค่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะรถเกรด A จริงๆนะได้สีบรอนซ์เงินสีเดิมแท้จากโรงงานเหลี่ยมมุมชัดๆแบบนี้เลยนะคะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime แอล อี ดี ค่ะมีไฟสปอตไลท์ให้นะคะมีกันชนนะคะรอบคันไปเลยนะข้างหน้าสองข้างหลังสี่นะคะบอกเลยว่าได้รถพรีเมียมไปแน่นอนนะคะ ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานค่ะ และได้ยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้นไปเลยติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีระบบ บี เอส เอ็ม ให้ด้วยนะคะมีไฟเลี้ยวกระจกข้างให้มือจับเป็น Smart Entry ค่ะกุญแจเป็นรีโมทนะคะ ภายในสวยๆเลยให้ดูนะคะรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ สำหรับคันนี้นะคะภายในจะเป็นสีดำล้วนเลยค่ะกระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะแล้วเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ นี่มีระบบลื่นไถลมาให้นะคะเป็นปุ่ม push start เหยียบเบรกและกดปุ่มรถยนต์ทำงานทันทีนะคะ พวงมาลัย multifunction มี Adaptive Cruise Control ให้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ Airbag มีให้รอบคันเลย วิทยุเดิมแท้จากโรงงานค่ะสามารถทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Air Auto เป็น Dual Zone นะคะแยกซ้ายขวาไปเลย มี Wireless Charge มาให้นะคะสามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จมือถือได้เลยทันทีนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะและคอนโซลคอนโซลกลางนะคะเป็น piano black สวยๆเลยค่ะแต่งด้วยลายไม้เซรามิกแบบนี้เลยนะคะสวยๆเบาะเป็นเบาะหนังค่ะทรงสปอร์ตและปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะ เบาะหนังระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะสภาพดีมากไม่ขาดไม่ยับเลยนะคะ ให้ดูนะคะร่องรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยนี่ เหมือนพี่ได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยค่ะสวยจริงๆคันนี้ และไม่มีชนนะคะประตูไม่เคยโดนถอดนะคะ บอกเลยใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆเลยค่ะเพราะว่าจัดโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะอยากได้คันนี้นะคะมาเอาโปรโมชั่นเดือนมีนาไปได้เลยนะ ลดพิเศษนะคะสำหรับคันนี้ลดไป สองหมื่น บาทเลยค่ะให้พี่ไปนะในราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้รถคุ้มๆสวยๆไปเลยค่ะแค่ยางปียี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นก็คุ้มแล้วนะคะใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นนี้นะคะ รีบทักมาหาบิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ add ไลน์มาสอบถามบิวก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครนะคะบอกเลยว่าถ้าใครที่เอกสารพร้อมจัดพร้อมจองนะคะ บิวมีแถมประกันเครื่องเกียร์เพิ่มให้อีก สอง ปีเลย ใครที่สนใจรีบทักมาหาบิวนะคะ